คนอยากสองคน
โอ้โห บานแล้วนะ นี่แหละ
ออกปากเตือนกัน
กล้วยไม้ ของน้าเล็กฮะผูกเกาะในธรรมชาติ ดอกบานสวยๆแล้วนี่ ไม่ไกลมายูมิฮะ ดูโอ้โหสีสดใสเลย
เบนซ์มันทำถูกประสบการณ์นี้ผู้ใหญ่
ใส่หัวแล้วยิ้มอีก
เปล่าเบนซ์ประสบการณ์เขามี เคยโดนมาเยอะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ผมดูอีกหน่อย
สวัสดีครับยามเช้าๆก็ นี่แหละ จิบกาแฟชมสวนของน้าเล็กเนี่ยดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย นะก็ผลงานของเทพมิตรปลูกไว้ นะ สวนน้าเล็กก็นี่แหละ
หมอจะขึ้นเลยเดี๋ยวผม
บน ต้นไม้เนี่ย ปลูกแบบสไตล์ที่ไม่ต้อง ปรับปรุงดินฮะเนี่ย ผูกเกาะให้เขา หากินกันแบบนี้นะเนี่ยดูรากของเขา
พี่ว่ามันเหมือนเมียพี่ต้องใส่ผิดอันเนี้ยให้
เนี่ย
พี่ว่าผิดแน่
ปีนี้ดอกเยอะแล้วเริ่มดอก หนาขึ้นนะ แล้วก็ ต้นของเขาก็จะ ใหญ่ขึ้นนะเนี่ยลำใหญ่ขึ้น ใบสวยขึ้น
ก็นั่นแหละก็ส่งยกไปเลยก็ต้องจัดการ
นี่แหละฮะ การปลูก กล้วยไม้ของน้าเล็กก็แบบนี้แหละ ก็เป็น ไม้ตระกูลพวกสายพันธุ์ของแคทลียานะ แต่เป็นสายพันธุ์ป่า ออกดอกให้ชมทั้งปีนะ อาจจะ2 เดือน 3 เดือนครั้ง ถ้า นี่แหละฮะความสวยงามในธรรมชาติ กล้วยไม้อะไรก็ปลูกไว้ หลายสายพันธุ์เหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ก็เอื้องมะลินี่ก็ให้ดอกทั้งปีนะ นี่ก็เพิ่งย้ายมาจากที่อื่น ก็ได้ เป็นปีเหมือนกันแหละแต่ว่า ยัง รากเดินไม่ค่อยดี นะเพราะว่า ฐานมันหนาเกินไปนะรากมันทะลุทะลวงมาหา ต้นไม้ไม่ค่อยได้นะหรือว่ามายังไม่ค่อยถึง
เดี๋ยวรอย
แล้วก็รอลุ้น
รู้มันได้ไง
ต้นนี้นะ ยังไม่เห็นออกดอกให้ชมเลยฮะ
ลองดูดิ
สายพันธุ์ กะเรกะร่อน
ว่าไงเดี๋ยว
รอลุ้นดอกช่อแรกเหมือนกัน
ใกล้ตุลาแล้ว น้องมด น้องหนุ่ย
เพราะว่ามัน โทรมมากตอนนั้นนะ
อาจจะ
กว่าที่จะออก หน่อออกใบได้เยอะขนาดนี้นะมันใช้เวลาฟื้นตัว นานนะเป็นปีเลยเนี่ย
คล้ายๆว่ามันรุ่นเก่ามัน
ก็ รอลุ้นกันไปนะฮะ
รุ่นเก่าบริหารงานสำหรับคนรุ่นใหม่รุ่นที่จะใช้งานคนอื่นไม่ได้ไง เพราะคนใช้งานเป็นคนรุ่นนั้นนะเนาะ เด็กๆรุ่น
มีดอกให้ชื่นชมเนี่ยโอ้โหชื่นใจฮะทุกเช้า จิบกาแฟเนี่ยมีอะไรหลากหลายให้น้าเล็กชมเนี่ย ก็เอามาแบ่งปันกันนะ เผื่อใคร มีแนวทางอยากจะปลูกกล้วยไม้ สไตล์แบบน้าเล็กนี่ก็ สามารถทำได้ อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะ จิบกาแฟ ชมกล้วยไม้สวยๆของน้าเล็ก
โอ้โห
ที่ชื่อว่าไมไกมายูมิ
มีอยู่คนเดียวในโลกนี้แหละทำได้แบบนี้
ออกดอกสวยๆอย่างนี้ชื่นใจฮะ
พูดถึงว่าเขาให้ดูหอประชุมไง